สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเสียงเจ้าเจ้ายายลิ้นมาอีกแล้วพี่น้องค่ะรายงานโตคือเก่าพี่น้องค่ะเมื่อนี้สิมาจวดจวดเลี้ยงหยังให้พี่ให้น้องฟังวัติยายลิ้นของขึ้นยายลิ้นหัวแต่เห็นพี่น้องค่ะ พี่น้องก็สิได้ยินอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะตอนนี้ดังคักดังแน่ดังคักกว่าอันสาวไทยต้มฝรั่งอีกพี่น้องค่ะเว้ามาแล้วอยากอายเพิ่นเนาะค่ะเนาะว้ายอยากอายเพิ่น เว้าไปเว้ามาเว้าปันเจ้าของบ่เคยต้มสิว่าเด้เนาะพี่น้องเนาะยายลินบ่เคยต้มฝรั่งอีหลีล่ะค่ะ อันนี้เฮาก็เว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้ยายลินมาในรูปแบบนี้ค่ะสิมาจวดคักๆพี่น้องค่ะ สาวต่างแดนผู้สาวต่างแดนนี่เหยียดผู้สาวไทยพี่น้องค่ะหาว่าบ่มีการศึกษาเว้าภาษาอังกฤษก็บ่ได้ปาติโท ปาติโท มาสร้างว่าแท้ มึงดำหน้าได้คือหมูตูบ่ เอ้ยมึงแบกกระสอบกระโพดขึ้นรถ10 ล้อได้คือหมูตูบ่ มึงแบกกระสอบข้าวสารขึ้นรถ10 ล้อได้คือหมูตูบ่ อย่าสู่เว้าว่าสาวไทยดันจังสั่นจังซี่ภาษากับบ่ได้การศึกษากับบ่มีโอ้ยสร้างหาเว้าหาว่าเว้าบ่เบิ่งเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ คันเขาบ่ได้ภาษาเขาสิได้ฮอดผัวฝรั่งเขาสิได้ไปอยู่ฮอดเมียงนอกบ่ฮู้บ่ว่าผู้สาวไทยเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าในเมียงนอกจักว่าจักหม่องไปเปิดหูเปิดตาเบิ่งในอีหลา โพดโพพี่น้องจังไดจังมาดูถูกเหยียดกันคักปานนั่น ความเป็นคนสิว่าสูงต่ำดำขาวผิวเจ้าสิสีเหล่สีดำสีหยังกับคนคือกันนั่นตัว แล้วเบิ่งเว้าให้สาวเอเชียสาวไทยว่าสันเบิ่งเจ้าขวางว่าสันพี่น้อง คอยว่า ตกตารางเฮียนไต่ตะเกียงหากะสิหาบ่เห็นพุ่นล่ะพี่น้องแหล่ปื้อปื้ออยู่เอ้ยดำคักก็ทานโอ้ยายลินบ่เลี้ยงทานเด้อยายลินบ่ได้ว่าให้ผู้ใด เว้าเลี้ยงทานมันดำพี่น้องค่ะอันเว้าให้เฮาหันบ่เบิ่งเจ้าของเด้พี่น้องดูถูกคนไทยดูถูกคนเอเชียดูถูกสาวเอเชีย ดูถูกไม่มีการศึกษา ไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้เพิ่นว่า How do you know we can speak English? I can speak English, you see? Never ever look down on anybody. Nobody perfect, even you. เยลินก็เว้าได้ซ้ำนี่ล่ะภาษาอังกฤษนะ จบ ป.6 จะเอาหยังกะด้อกะเดี้ย มาได้ปานนี้ก็ดีแล้วตั๊ว สาวไทยเพิ่นเก่งกะด้อกะเดี้ย แม่นแล้ว มานั่งอิจฉาตาร้อนสาวไทยพี่น้องค่ะ เฮ้ย ผู้ชายเบิดโลกใบนี้ ผู้ใดเขาก็อยากได้ผู้สาวไทยมาเป็นลูกเป็นเมียหมดนั่นล่ะ ลองเบิ่งเถอะแม่ ปะเมียฝรั่งแล้ว หวนไปเมืองไทยหมด เอ้า ผู้นี้ได้ผู้นี้บ่ดี กูก็ปะเอาผู้ใหม่ เอาสาวไทยจนว่าได้ดี สาวไทยนี่ดีกะด้อกะเดี้ย โอ้ย ขัดสีฉวีวรรณกับข้าวกับน้ำ ลูกผัวนี่บ่ให้ขาดได้ เสื้อผ้าสะอาดสะอ้าน เฮือนซานบ้านช่อง โอ้ย เกลี้ยงมอยลอย ดูแลผัวตั้งแต่เล็บขบฮอดผมหงอกพู้น สิเอาปานใดอีก มาสัมผัสซะก่อน มาสัมผัสคนไทยซะก่อน มาสัมผัสสาวไทยซะก่อน จั่งค่อยเอาไปเว้า แม่นบ่พี่น้องว่า กะแม่นอยู่ อันหมู่เจ้าบ่มักคนเอเชีย หมู่เจ้าก็เหยียดคนเอเชียหั้นแหล้ว อันซุมมาอยู่เมืองนอกนี่ เพิ่นดิ้นตายเด้อ เพิ่นบ่ได้มานั่งขอผู้ใดกินเด้อ เก่งได้ท่อสาวไทยบ่ เห็นว่าสาวไทยบ่ปากบ่เว้าก็อย่าว่าเขาโง่เขาย้านใด ถูกสอนมาให้เงียบ บ่อยากให้ตอบโต้ เสียเวลาตอบโต้ มันเป็นหยังจั่งสิบ่มีการศึกษา เขาก็เรียนคือกันล่ะ ABC ถึง Z พู้นล่ะ เอ้ย ผู้เขาเรียนสูงเป็นฮอดด็อกเตอร์ อันก็มีบ่อึดบ่อยาก เว้าออกมาได้จั่งใดว่าเขาบ่มีการศึกษา อันผู้ว่าให้เขานั่นละมันบ่มีการศึกษา คันเจ้าของเรียนสูงอยู่แล้วนั่นสิบ่เป็นจั่งซี้เลย มีปมด้อยซั่นบ่ เอ้ย มีแต่คนมีปมด้อยหั่นละว่าให้คนจั่งซั้น แม่นบ่พี่น้องว่า โอ้ย ให้ยายลินจวดซะเถาะ ยายลินเห็นแล้ว โอ้ย คันแข้ว ฝรั่งก็ออกมาเว้าซอยคนไทยเด้พี่น้อง อู้ ขอบบุญขอบคุณมิสเตอร์หลายหลายเด้ละว่า ลาวเลิกกับเมียฝรั่งละว่า มาเอาเมียไทย โอ้ มีความสุขหลายว่าซั่น จั่งใดจั่งมาหาว่าให้คนไทย ให้ผู้สาวไทย ฝรั่งออกโรงแทนคนไทยพุ้นเด้พี่น้อง ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เรื่องจริงเด้นี่ เรื่องสดๆ ร้อนๆ เด้พี่น้อง มื้อนี้ยายลินก็เลยเอามาจวดให้พี่ให้น้องฟังซั่นดอกว่า จ้า พี่น้องเห็นแล้วพี่น้องคิดว่าจั่งใด เขาคือมาเหยียบมายำมาเหยียดเฮาคักแท้ ปัดทิโต มาอยู่เมืองนอกเฮ็ดงาน เสียภาษีคือกันเด้ ได้รับอันการดูแลเท่าเทียมหมู่เจ้าเด้ คิดจั่งใดจั่งมาว่าให้สาวเอเชียขนาดนี้ ผัวเจ้ามามักหมู่ข่อยซั่นบ่ คันผัวเจ้ามามักหมู่ข่อยนั่น อย่ามาโทษหมู่ข่อยเด้ เพราะสาวเอเชียมีความดีเยอะแยะมากมาย จาระไนบ่เบิด อันบ่ดีนั่นก็มีหน่อย อันดีนี่ละหลายล่ะ ฝรั่งอยากได้เมียไทยย้อนหยัง เราดี เราดี พี่น้อง ความซื่อสัตย์สุจริต ฮักลูกฮักผัว บ่ได้กดขี่ข่มเหงซ้ำ โอ้ย อีไนนี่ว่าให้เฮาบ่เบิ่งกับของใด สิอยากดังติล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย เป็นไดถืกฝรั่งด่าถล่มเอา ฝรั่งเขาคันแข้วแทนคนไทย เขาก็ลุกขึ้นมาเว้าแทนคนไทยพี่น้องอะ แทนผู้สาวไทย เรามีเมียไทยพี่น้อง โอ้ย ข้อยละชื่นชม โอ้ย แม่นผัวผู้ใดหือย่อ ดากดมนะเป็นหยัง ซะมาเป็นตาฮักตาแพงแท้พี่น้อง เฮ้ย ซ่างบ่แม่นผัวยายลินเนาะ คันแม่นผัวยายลินออกโรงแทนสาวไทยปานนี้ ว้าย เก็บดอกไม้กาบมื้อนั้นเบิดมื้อ ดมตั้งแต่ตีนฮอดหัวกะ พี่น้องค่ะ เฮ้ย เป็นแนวนั้นพี่น้อง จวดคักอีหลีพี่น้อง คลิปนี้นะ เป็นตาซังเป็นตาสูนเด้เนาะ ค่ะ เฮ็ดจั่งใดเขาก็เหยียดเฮาคือเก่าพี่น้องค่ะ ต่อให้เราดีแค่ไหนมันก็เหยียดเราอยู่ดี ไอ้คนที่มันไม่ชอบเรานั่นน่ะพี่น้อง แต่ท้ายที่สุดแล้วเฮาก็ยึดมั่นถือมั่นในความดีที่เฮามี ในความซื่อสัตย์ที่เฮามีเนาะค่ะเนาะ ผู้มันเว้ามันบ่เห็นกะอย่ามัน คนเป็นล้านคนเป็นโลกเห็นเฮาในความดีของสาวไทย สาวเอเชีย ความอ่อนโยน ความซื่อสัตย์สุจริต ความจงรักภักดี ที่เรามีต่อสามี บ่ว่าสิสามีไทยหรือสามีฝรั่งล่ะเนาะค่ะเนาะ ขึ้นชื่อว่าเอามาเป็นลูกเป็นผัว หรือว่าสายเลือดของเรานี่ เลือดของเฮานี่ มันก็เป็นเลือดที่จงรักภักดี ฮักมั่นเชื่อมั่นกันอยู่แล้ว มีความดี ความฉลาดเฉลียว ความอดทน ความอ่อนน้อมถ่อมตน มีอยู่ในตัวตนของสาวเอเชียเฮา แม่นบ่พี่น้อง ไปทางใดนี่ ส่วนใหญ่แล้วนี่ ฝรั่งผู้หญิงบ่ใคร่มักเด้ คนต่างชาติบ่ใคร่มัก อันแม่ญิงไทยเฮาเด้พี่น้อง เบิ่งเฮาว่าซั่น เบะปากมองบนพุ้นก็มีเด้พี่น้อง แม่นแล้ว เฮาสวยพี่น้องคะ หุ่นอรชรอ่อนแอนใส่หยังก็งามเบิด ขนาดเฮาเฒ่าหัวหงอก 40-50 ปี มันยังว่าเฮาอายุ 25 เฉย พี่น้อง เราจงภูมิใจในความเป็นไทยของเรา เฮาก็สิบ่ให้ผู้ใดมาเหยียดมาหยามเฮาดอกค่ะ ถึงเราจะเป็นเมืองสยามเมืองไทย ก็เป็นเมืองที่เป็นคนที่มีจิตใจสวยงาม เฮามีความสง่าผ่าเผยอยู่แล้ว อันคำเว้าส่ำนี้บ่สามารถมาลดคุณค่าของความเป็นไทยของเราลงได้ เพราะคนไทยยิ้มสวยน่ารัก ใครๆเห็นใครก็รัก ใครๆเห็นใครก็ชอบ ใครๆเห็นก็อยากได้มาเป็นลูกเป็นเมีย อันผู้ที่เว้านี่ก็คือสิหาผัวบ่ได้ดอกพี่น้องค่ะ คิดว่า <laughs> จวดส่ำนี่ล่ะพี่น้องค่ะ ยายรินขออนุญาตบาดคำจวด 9 นาทีกว่าๆ หน่อยๆ พี่น้องค่ะ มีอีกหลายอย่างสิมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังอีกคือเก่าพี่น้องจ๋า คลิปนี้ขออนุญาตบาดคำจบไปสาก่อน ดูแลสุขภาพด้วยเด้อค่ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย